สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนามกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับ เมื่อคืนผิดหวังกันจริงๆครับแมนยูพลิกมาชนะครึ่งหลังซะงั้นเล่นดีเกินคาดครับวันนี้จะมีตัวไหนบ้างติดตามรับชมคลิปกันให้จบนะครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม วี พี เป็นกลุ่มนักลงทุนครับถ้าที่อยากศึกษาแนวทางหรือต้องการคนวิเคราะห์ต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนนะครับพาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนไกลหากใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับทีเด็ดติดสนามตัวเดียวคันเน้นๆวันนี้ศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีครับชีวาสปอร์พบกับกัซเซฟฟอร์มทั้งคู่นั้นไม่ได้ดีห่างกันมากนะครับเรามาดูกันในส่วนของสถิติของทั้งคู่กันครับ แม้ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านจะแพ้ไปเพียงหนึ่งนัดนะครับแต่ผลงานในลีกก็ไม่ได้ดีมากครับสี่นัดหลังสุดในเกมเหย้านะครับเจ้าบ้านแพ้ไปถึงสามนัดเสมอไปหนึ่งนัดครับ และเป็นการแพ้ราคาสี่นัดรวดนะครับ ทีมเยือนห้านัดหลังสุดในลีกครับชนะราคาถึงสี่นัดนะครับสองนัดหลังสุดที่กัซเซฟไปเยือนชีวาสปอร์นะครับเป็นเจ้าบ้านเก็บชัยได้ทั้งสองนัดนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ทีมเยือนเองก็ทำผลงานได้ดีกว่าครับและเจ้าบ้านเองก็มีปัญหาเรื่องเกมรับอย่างชัดเจนนะครับและฟอร์มในบ้านก็แย่มากครับสี่นัดหลังสุดที่เล่นไปในบ้านแพ้ไปถึงสามนัดเสมอหนึ่งแถมทำประตูได้เพียงหนึ่งประตูเองครับและเสียไปถึงหกประตูนะครับเลทเปิดมาทางเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะครับไหลขึ้นไปครึ่งควบลูกแล้วครับ คิดว่าคู่นี้น่าจะราคาหลอกแน่นอนครับขอเลือกเชียร์ทีมเยือนครับโอกาสชนะราคาที่มากกว่าครับ ขอวางไปที่กัซเซฟลองครึ่งควบลูกครับหากใครสนใจบอลสดหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนไกลติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ